กรอบคักเลยหน่อไม้
สบายดี อยู่ดีมีแหงเบิดสุขุสุคน สวัสดีครับผู้ช่องบ่าวภูไทสวัสดีตอนเช้าๆยังอยู่ป่าอยู่มื้อนี้นะเป็นมื้อที่สอง ตื่นมามาว่าจะไปลัดเช้า ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกเบิดคืนเลย ตกแต่หนึ่งโมง หนึ่งโมงป่ายถึงเท่าแจ้งทับเลย อันนี้ก็ประมาณ ห้าโมงปลายหกโมงยังล่ะ พอจะพอจะไปรับเช้ากันตั้งแต่เลยล่ะ ฝนฟอยอยู่ฝนอุ่ยอยู่ เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ย ตื่นตื่น ลุกมาพิงไฟเด้อ นอนรับปิ้งเลยสาวไทย เฮ้ย แจ้งอะไร ลุกลุกลุกเฮ้ย ลุกมาพิงไฟมันจะได้แห้ง ตอนเช้า พิงไฟ มันจะแข็งแห้งอายุบ้านยืน
กินข้าวเลยจ้ะเฮ้ย
หึ
จะว่ากินข้าวเลย
เฮ้ย ถูกมันเลย เปะเบิดโอ้ทุกคนเลย เบิร์น นี่สุ่มมันเลย น้ำมันไหลมาตามสายอูนี่ เปะไปเลยนะ วางแผนเมื่อแล้วลงไปเลย ซื้อโซ่มาตั้งคืบหนึ่งนะมามัดไว้วางกลาง พอแล้วพอแล้ว กระจกบอลเขาจะอึดน้ำอึดไหนพวก ทางพี่นั้นโตกมือขนาด เข้าน้ำก็เป็นโบ บงเฮาเบิด เข้านาปีนี้นั่น ผลดีโพดพี่น้องเลย เป็นโบ บงเฮากินเบิดยอดมันนะ เฮากินจนเฮากินเบอร์มัน เป็นน้ำพ้นดีโพด ปีเลยพ้นดีแล้ว คู่ปีได้ต้องเป็นแบบนี้รถ แต่ว่าแดดแน่แดดแน่พ้นแน่แล้ว เขาหลังงามเป็นมากเป็นพ้นดี ปีนี้ดีโพดพ้นนะ แต่ไม่ได้เสียงแดดนะนะแต่ละมือนะมีแต่ ฟ้าแต่พ้นมืดครึ้มอยู่ พอเขาให้เป็นงามเลย พ้นแบบนี้นะเขาหนามีเป็นเลย คาดไม่ได้เลยหมาป่าเนี่ย ตอนเช้าต้องกินกาแฟก่อน พอได้ทุนท้อง กินกาแฟแล้วจึง ออกไปหาเช้าลองเบิ่ง พ้นพ้นนี่ เป็นละอออีบ่ก็หอกกระแต จอกก็จอกธรรมชาติเลย กลิ่นหอม บางไม้แน่ป้าบัดนั่นเลย ถ้าว่าจอกอย่างจอกแก้วนะ มันกินก็กินแต่หอม หอมแต่กาแฟอันนี้หอมบางไม้น้ำพร้อม อ่าต่อแน่นอนแซ่บอยู่ ว่าเมื่อคืนเพิ่นนอนระแวงได้เมื่อคืนนะ ฝนตก เพิ่นย้านนั้นน้ำย้อยลงโซโฮเพิ่น โอ้สาวไปเพิ่นอยู่แคมป์ หาหน่อไม้หน่อมัน แถวแคมป์มาแล้วพอก็สิไปหาลัดเสา โอ้เย็นเย็นเย็น โอ้น้ำขุ่นสายนี่ ต่างกันทุกคน โหยที่น้ำมีขุ่นไปเลย มันโหยที่น้ำขุ่นนี่ น้ำสองสีเห็นบ่ แสดงว่าสายนี่ฝนตกแห้ง สายที่ฝนตกไม่แห้งไปเลย หลายๆคนคอมเมนต์มาถามว่า บ่าวผู้ไทยไปหากินทางเลยช่วงนี้ หากินแถวบ้านเจ้าของทุกคนเลยเขตบ้านเขาเองนี่แหละ เขตห้วยละวานี่ห้วยละวาห้วยซานนี่เป็นบ้านเดียวกัน พอบ้านพอบ้านอันเดียวกัน พอบ้านจำตานะผู้เดียวกัน หาหากินเขตนี่แหละช่วงนี้นะ สองปีได้ปีกายนี่กับปีนี้หากินเขตนี่ ปีก่อนๆนั้น ไปกับทีมงานหลายคนนะพูนหากินเขตนั้น บ้านกะหาน บ้านกะหานบ้านเพิง เขตชายแดนละเวทพุ่นตรงนั้นนะ ชัดถ้าพูดอย่างไรถ้าพูดทุกคนเลย เป็น กวาง เป็นกวางเป็นหมูป่าอย่างไรทางพุ่นนะเพราะว่า มันคือมันคือดินเวทเด้ เพราะว่าพังเวทนะเขาเจ้ามี ไม่ได้โกนมัน บางเทื่อมันก็รอดมากินอยู่พังลาวนะ โอ้นก มันต้องได้กบมาไหมอยู่เจนะ พอนะฝนเอ้ยเออหนึ่งก็ตักบาทนี่ เอิญสักสองสามชั่วโมงนะแปดชั่วโมงมันตกเองอีกตกก็ได้ คืออยู่บ่พี่น้องเอ้ยแบบนี้ตกหลินเบิดคืนเลยฝนเราก็ขึ้นมาฮอดจอมภูเลยมานั่งก็นั่งพระกงมาทุกคนคอยย่างขึ้นมาเห็นหอยมันกัดกินเต็มเลยหาเพิ่งที่ดินนี่หานั่งนี่แหละมันเธอมันเห่ามามันฮื้อมันก็ต้องเห่าเหาะนี่คือเฮาแหละคือคนเฮาแหละพาพ้นอยู่ในย่านละอันฮื้อนี่ย้ายบ่อนี้เดี๋ยวก็ได้บัดนี้นั่งหาสมอยอยู่เงือดเลยเห็นมันหอยมันกัดกินเต็มอยู่บัดตัวเองไปนั่งแบบสมอยอยู่เห็นหอยมันกัดกินเมื่อๆนะห้าร้อยอันนี้ก็ได้ประมาณแปดโมงปลายเลยยักษ์นี่แต่ว่ายังมืดอยู่เด้เพราะว่ามันมืดพ้นเด้มืดฟ้ามืดพ้นโอ้โหแบบนี้แหละน้องเอ้ยหาตกมากินนะมือมีมานะโอ้ยจะเอากว่ามือหอมมีโชคนะย่างพอแห้งนั่งพอแห้งก็ยังไม่เห็นมันเฮามากินการมือเฮาโชคเฮามานั่นขาวเดียวย่างกายมาแล้วก็ขึ้นได้ย่างกลับย่างกลับก็พ่อรถมาสุกรนี่ขาดมาแมวของเฮาเอาอ่ะย่างมือไปคืนก็มีพ่อ หอยเขาเจ้าเอาทุกคน นี่ ชาวบ้านเขาเจ้ามาหา เอายอดคอนแขน เอาห้าคอนแขนนี่มันยอดยอดมันเขาพูดเอาห้ามันเลย คนเวียดนามเขาเจ้าซื้อ คนเวียดคนจีน เขาเจ้าเก็บซื้อคู่ปีคู่ปี แต่ละปีเขาต้องเก็บซื้อตอนยามนี้นะ กับกกเพผ่านเขาจะเอา เขาจะเอาห้ามัน จะไปเอ็ดหาไม้หายาเด้ คนเวียดคนจีนมักขนาดแบบนี้นะ เฮ็ดดินจื้อ เฮ็ดไม้ผงไม้ผาง เฮ็ดไม้กระจา ยามมีนะ เขาเจ้าหาเก็บซื้อ ชาวบ้านกันชาวบ้านเขาเจ้าก็ได้อาชีพเสริม รายได้เสริมกันนำอันนี้แหละของมื้อนี้ เขาเจ้าก็มาหาเก็บเห็ดเก็บ ฮอน หาไม้หายาให้คนเวียดคนจีน ต้นไม้นี่ คือขึ้นมาต้องนี่เด้ คือขึ้นมาต้องชุกนี่ เห็นหอยมันกัดกินดิ เห็นหอยก็ห้องกัดกินอยู่เด้ อืม รสชาติมันก็คือ คือมาต้องรสชาติกะ ขนาดน้อยมันยังคือมาต้องไหนฮะนะ นี่ไหนมัน คือไหนมาต้องเลย พอเถอะว่าจะโจร หากินได้เถอะข้อไม่ได้นะพอแต่พอได้กินคาบหนึ่งพอนะ ไปหาเพื่อกระยาได้พี่น้องเลย ไปเอาไม่ได้เลย หาเห็ดหา หาหน่อไม้ให้กัน ก็ว่ากุ้มคาบหนึ่งสองคาบแล้วก็ พอ เบิดก็จะไปหาเอาเมื่ออีก เป็นน้ำเพิ่นนี่บ่มันออกแซ่บนี่ มาไหมเขาย่างมานี่พ่อลายอยู่มาย่างกับพ่อ แต่ว่ามีเห็นหอยมันกัดกิน ปกติมาย่างว่ามันกินดีขนาดได้ก็ห่อนี่ พอจากสิบสาวดอกก็ง่อยแล้วเช้าย้อนได้พี่น้องเอ้ย เอาเฮ็ดก็เอาบัดนี้ <laughs> มันไม่ได้เด้ ข้าเฮาจะกลับแล้วบัดนี้ เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นฮ้อนเอาเบิดบัดนี้ ก่อนเฮาจะไปหากินทำบิดเฮาไม่เอาทุกคนเด้ ผักหญ้าเฮาไม่เอาเด้ ลองเซอร์ผู้เฒ่าลองเบิ่งบัดนี้เขาเจ้าว่า เฮาไปหาหญิงนี่ เฮาพ่อเฮ็ด เฮ็ดตาบเฮ็ดโปเฮ็ดเฮ็ดอันแล้วก็ละโงกกะยาเป็นผัก ผักบอกผักหวานกะยาชื่อว่า เฮ็ดกับผักเห็นนะ เฮาไปหาหญิงเขาห้ามเอาเด็ดขาดเขาเจ้าว่า คันเอาแล้วเฮามีมารเฮามีมารสัตว์ ก็เลยไม่เอาทุกคน อันนี้เฮาค่าเฮากลับบัดเอาบัดนี้ ตัวนี้นะก็เชื่อแน่ไม่เชื่อแน่ คันไม่เชื่อกับพอเชื่อทุกคนเลย อันนี้เฮาก็สิย่างเลาะ กลับเมืองเข้ม เก้าโมงสิบโมงมาจากปันนี้ เดี๋ยวเลย
ว้าว
<laughs> ได้เฮ็ด
โอ้ปิ้งแจ่วปิ้งแจ่วอ่ะ
ต้มเปิ้ลนะ ต้มเปิ้ลนะ
ต้ม อ้น
ต้มอ้น
โอ้
โอ้ได้กินอ้นสาวไฟมันนี่ นะเฮ็ด
มาเลย
ปิ้ง
โอ้ปิ้งแจ่วพ่อ
ดอกหนึ่งก็ได้ประโยชน์ได้มื้อนี้เด้ไม่เคยเยอะเลย <laughs> เป็นกระตา ทีนี้เพิ่นคอยบอกเขาจ้ะ
เออ
เพราะว่าคนมาเด้อคนมาเด้ออย่างนี้เพิ่น
ได้ยินเหรอ
ฮะ
เขาก็บอกห้าคืนจะเลยเมียนจะตอบ
เพราะว่าเซนเดอร์คนย่างรอโหย
อืมไม่เห็น
จะได้ยินเพิ่นเขาบอกนะ
เออได้ยิน
ได้ยินนะ เออเสียงเสียงบอกเขาหลงไง
เขาบอกให้เจ้าคืนเมียนใด
เขาอยู่ถึง
ตกเดียวนั่นนะเฮ็ดกะ
อ่ะพ่อเยอะทำอิฐนะ ตอนขึ้นไปทำอิฐนะ มีเอา เห็นเขาเจ้าว่า ไปหาหาหญิงไม่ให้เอาเฮ็ด ก็เลยไม่เอา
เปอร์พอจะทงเชื่อจะเต็มเบ่เลยพอจะ
เต็มปุ๊
ฮะ
<laughs> เต็มปุ๊เต็มทุกอย่าง
ปิ้ง
อืมจีแก้ว
นี่เอ็ดแจว กับหน่อไม้
พ้นกับพ้นได้พ้นดีพี่น้องเอ้ยเบิดมือเลยมือเบิดคืน กระแดนว่าก็เหาะกระแตไปแล้วอ้อเพ้อเป็นอ้อ มันก็อยู่นอนอยู่ห่างเขาว่า พ้นพ้นนี่คือจะออกมาหาอยู่หากิน กินนี่แหละเหมือนนี่ จะกินย้อนซาผู้ไทย ไม่ได้เคยคืนได้นอนรับปันดี
โอ้ ขนาด
นอนจนลืมตื่นพอไปหากินกันยังนอนอยู่ <laughs>
ตื่นมาไม่เห็นเจ้าเลย มีแจ้วเอามาทำไมแน่ทงอย่าง เอาหลุดลงลงมาหมดเออ เจ้า อ๋อ
เฮ็ดแจ่ว แจ่วเฮ็ด กินกับหน่อไม้ เบิดเท่านั้นแหละความแซ่บ ไม่มีทิฏฐิเลย
เฮ้ย ไก่ยังปีหนึ่ง
<laughs>
คุ้มค่าเลย
ไปกินซ้ำคาบไก่ตัวหนึ่ง
โอ้เขาไม่ได้กินที่เท่าแล้วไม่ได้ไม่ได้เติบเลยไง กินที่เท่ามันกู อืมได้แล้วนะไหม ออกเลย
อาหารเช้า ไม่ต้ม จำแจ่ว เห็ดตาบเห็ดโป อืม หวานเลย จะเอาน้องนิดเดียวเลย
บ่าวผู้ไทยขึ้นไปเอาเบอร์ตอง ก่อนอื่นเราก็ตำแจ่วก่อน ใส่แป้งนัวนิดหนึ่ง
เดี๋ยวไปหน่อยละลายมันจึงแซ่บ คนลาวเฮานี่ขาดแป้งโนแล่โลดแต่เป็นได้เลยอาหารเลยมันเป็นได้กินเลยเด้อ
เอาอย่างหนึ่งโดย
หอมเห็นเลยเหรอ
เสิร์ฟเลย จีเสิร์ฟ อืม เดี๋ยวเสิร์ฟมัน จีตอนน้อยๆโด
มามามาลงปลานาอาเบิร์ดสุขุสุคนกินข้าวนำกัน กินข้าวเช้า อืม หวานจัดจ้าไม่ลม
กรอบผักอะไรทำไม
เนื้อฝังนี่แซ่บ เนื้อพุง เนื้อผ่านเจ้าไม่ได้นั่นเลย ต้มก็ได้
เขากินดิบแบบ
อืม เลย
อ่า เผ็ด
เพื่อเพื่อจำ ตาเบง
เอามา คุยเอาคุยเอา
เฮ็ดเนี่ยความมักนั่นทุกคนเลย ความมักปิ้งค่อย ปิ้งกับทอด ปิ้งนี่ เราจะประหยัด ได้กิน หลาย เมื่อเฮ็ด กระตาหนึ่งเนี่ยถ้าหาปิ้งเนี่ยเรา ได้ ทิศหนึ่งกิน คันว่า เขานึ่ง เขาแก่เนี่ย มื้อหนึ่งกับเบิด ปิ้งนี่สิบดอก หามาป่น สีจำแจ่วปะจ้อ ทำชิ้นแห้ง
เผ็ด ป้าเผ็ดข้าวเผ็ดแน่
สาวไทยเพิ่นกินเผ็ดไม่ได้แน่
คุยแจ่ว อืม
แจ่วแบบเนื้อเผ็ด ทำแจ่วเผ็ดเขาก็มีเอิ้นแจ่วแล้ว
ลิ่นตลอดเลยพนมืดปืน
อืม จะหนึ่งโมงกลางคืน ครับปะนี่
มืดเมื่ออีกเขาเบิ่งมันนี่กะ เขาจะเหม่อให้เลอะรถเขาแข่งเบรกไม่ได้
แบบนี้นะ แบบนี้นั่น สองสามมื้อมันถึงเอิญ แบบนี้
เออรถไม่ได้เบรก
รถเบะมันลุดทุกคนเลยลุดลุดอยู่โกะนะ คอยมาคอยคนมา นี่ครับก็คือ เก็บเครื่องเก็บของ กลับบ้านเฮา ถ้ามันแดด พักแน่ก่อนจะขึ้นมาอีกบัดนี้ แบบนี้แหละใครมาขึ้นมาเจอพ้นนะมันมีมานทุกคนเลยมันมีโชค ถ้าว่าขึ้นมาอากาศดีๆอากาศแดดๆคือขึ้นมากับปลาไผ่น้อยนะ อย่าไม่ได้ก็ได้รถกองห่อ ตัวหนึ่งสองตัว อ่ะมานี่ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนทุกคนอันเปิดพวกเขาเบิ่งกับขอมาเกิดเจออะไร ท้ายท้ายเหลือก็ต้องขออภัยอะไรเจอกันคลิปหน้าหรือว่าเจอกันวิดีโอต่อไป ว่าเขาจะไปทางเลยก็ฝากติดตามชมอยู่ดีไม่แหงร่ำรวยร่ำรวยเบิร์ดสุขุสุขคน